ตอนนี้เราก็กำลังจุดเทียนนะคะ เดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์พี่เนกันนะคะ แต่เมื่อกี้เราเกิดปัญหานะคะ
นี่ครับ
เราปักเทียนผิดด้านนะคะทำให้ตอนนี้ไฟจุดไม่ติดนะคะ คือด้วยความโง่อะไรก็ไม่เคยจ่ายไงเทียนนี้
นะครับดูครับ
เนื่องจาก
ปีแน่อะไรเป็นคนบอกเลยนะ
อันนี้พี่พี่ขอดูดูเขียน
โอ้ยตั้งแต่หนูเตียนติดเค้กลุล่าไม่เร็ว
แล้วบอกแล้วว่าอย่าซื้อไฮเทคมาเร่ง
เจ้าบ่าว ดีรักนะครับ
มันมันไฮเทคเกิน
อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหมทุกคนมาอยู่ข้างหลังพี่เร็ว
เหลือเชื่อปักเตียนพิษแล้ว
คนที่จะบอก
ซ้อมซ้อมเหรอ
ในไลฟ์สดอยู่หรือเปล่า ถ่ายวิดีโอใช่ไหมเอาลง story
ถ่ายวิดีโออ่ะอันนี้วิดีโอกล้องนี้วิดีโอ
มาเตียนดับไหมวะ เรือไปพบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยว
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน
คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตด้วยกันทุกวัน คนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ไวยพรไวยพรไวยพร
ให้เนมีความสุขมากๆนะ และก็ขอให้เป็นเจ้าบ่าวที่น่ารักนะคะ
อ่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ แปรงฟันหรือยัง แกง
Happy birthday
เอ้ยจับได้ยังจับได้ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวปกติก็ต้องอ่าร้องเพลงจบก่อนแล้วเป่าไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้เป่าก่อนนะ
ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊ก นี่มีเธอชาจะอินเดีย
อันนี้
จริงจริงเมียไม่หาเงิน